ครับก็สวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาแชร์วิธีการพักฟื้นนะครับพ่อปลานะครับ แล้วก็ วิธีการขุนนะครับแม่ปลานะครับ เพื่อที่จะให้ เตรียมพร้อมในการรัดครั้งต่อไปนะครับ หลังจากที่พ่อปลาแม่ปลา รัดมาแล้ว แล้วก็พ่อปลาเลี้ยงลูกมาแล้วนะครับ ว่าจะมีวิธีการขุนยังไง อันนี้ก็เป็นต้องบอกก่อนนะครับ ว่าเป็นในแบบ สไตล์ของผมเองนะครับ ซึ่งคนอื่นอาจจะมีวิธีที่แตกต่างจากนี้ไปนะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนแต่ละท่านนะครับ เพราะว่าไม่มีถูกผิดนะครับ เรื่องการทำปลานะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูที่ ตัวผู้ก่อนนะครับ จากครั้งที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วที่ผม นำตัวผู้นะครับ ตักออกมาจากบ่อที่ เพาะเลี้ยงนะครับ บ่อที่ ฟักลูกนะครับ ก็เอามาใส่ถังแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นถังน้ำ เป็นกระป๋องนะครับ ที่มีหูหิ้วแบบนี้นะครับ ก็มันราคาถูกนะครับ แล้วก็หาซื้อได้ง่ายนะครับ ตามร้านพลาสติก 20 บาทราคา 20 บาทนะครับ ขนาดน่าจะประมาณ 15-20 ลิตรนะครับ ผมไม่แน่ใจนะไม่ได้ตวงนะครับเนี่ยนะครับ ขนาด ปากกว้างประมาณฟุตหนึ่งนะครับ มันจะมีขายตามร้านทุกอย่าง 20 นะครับ แล้วก็ร้านพลาสติกนะครับ ก็เรา ในการพักฟื้นตัวผู้สำหรับผมนะครับ บางคนอาจจะไม่ใช้แบบนี้ก็ได้นะครับ ก็ให้ใส่น้ำประมาณ นะครับครึ่งถัง นะครับ ก็เหลือพื้นที่ไว้ให้กันปลากระโดดนะครับ ครึ่งถัง แล้วก็ ใส่ใบหูกวางประมาณ ถ้าเกิดใบย่อมๆก็ใส่ไป1ใบนะครับ ถ้าเกิดว่าใบใหญ่ๆเลยก็อาจจะใส่สักครึ่งใบ นะครับ ก็ให้เพื่อที่จะให้น้ำหูกวางมัน ออกมาเป็นสีชาอ่อนๆแล้วก็ให้ปลา พ่อพันธุ์เนี่ยได้หลบด้วยนะครับนี่นะครับพ่อปลาอยู่ตรงนี้เนาะ นี่นะครับนี่พ่อปลาก็อยู่ใต้ใบหูกวางนะครับเขาจะได้หลบ เอาไว้หลบพวกนกพวกอะไรนะครับ กลัวว่าเวลา ถ้าไม่ใส่อะไรเลยเนี่ยไม่มีที่หลบนกอาจจะเห็นแล้วก็จะจิกไปกินนะครับ ก็อันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนพืชน้ำนะครับ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะ อันนี้ไม่ได้ซีเรียสนะครับ อาจจะ บางคนอาจจะชอบใส่พืชน้ำก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็สามารถใส่ ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ อันนี้ที่ผมทำก็จะทำทั้งสองแบบนะครับ ก็ทั้งใส่แล้วก็ไม่ใส่ นะครับ ก็วิธีการใส่และไม่ใส่เนี่ยก็ได้ผลที่ น่าพอใจนะครับ ไม่ต่างกันนะครับปลาสมบูรณ์เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์อีกแบบหนึ่งนะครับ ที่ใส่พืชน้ำนะครับ อันนี้เป็นผักเป็ดนะครับ เป็นผักเป็ดนา ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าผักเป็ดเขียวหรือเปล่านะครับ ก็อันนี้ที่ผมใส่ไว้นะครับ รากเขาก็จะยาวๆหน่อย นะครับ เป็นแบบนี้นะนี่ครับผักเป็ดรากเขาจะยาวนะครับ นี่ ปลาก็สามารถจะนอนจะไปหลบตามใบตามกิ่งต่างๆได้นะครับ อันนี้ก็เป็น ทั้งสองแบบที่ผมทำนะครับ อันนี้เป็นตัวผู้เนาะจบไปแล้วนะครับ ประมาณนี้เนาะเราก็ <coughs> จะขุนเอาไว้ พักฟื้นเอาไว้ในนี้ <coughs> ประมาณ10 ถึง 15 วันนะครับ10 ถึง 15 วันเนี่ยก็จะสามารถนำไปรัด ใหม่ได้นะครับ อันนี้ก็คือต้องรอตัวเมียด้วยนะครับ ตัวเมียเนี่ยที่ผมทดลองนะครับ10 วันเนี่ยกำลังสวยนะครับ10 ถึง 15 วันเนี่ยกำลังสวยนะครับ ถ้าเกิด7วันเนี่ยอาจจะเร็วไปนะครับ บางทีปลาบางตัวอาจจะไม่สมบูรณ์นะครับ ก็อาจจะทำให้ปลาไม่รัดนะครับ ทีนี้มาดูตัวเมียนะครับ ตัวเมียที่ผมใช้นะครับ นี่นะครับ ตัวเมียนี่ จะเป็นกระมังรวมนะครับ แสงแดดมันส่องนะครับ จะเป็นกระมังรวมแบบนี้นะครับกระมังใหญ่เบอร์ใหญ่นะครับ ก็ ในกระมังนี้นะครับ ก็จะใส่ ตัวเมียเนี่ยรวมกันหลายๆตัวนะครับ จะมองเห็นไหมเอ่ย แสงมันเข้า มองเห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวผมหามุมที่มันแสงไม่ค่อยมีนี่นะครับ นี่นะครับ นี่เขาก็จะอยู่ใต้นี้นะครับ นี่มาแล้ว ยังไม่ได้ให้อาหารนะครับ เขาคงจะคิดว่าจะได้กินอาหารนี่ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยตัวเมียค่อนข้างที่จะอ้วนสมบูรณ์นะครับ นี่ ก็จะเอามาเลี้ยงรวมกันอย่างนี้นะครับ เพื่อที่จะประหยัดพื้นที่นะครับ มันที่กว้างเนาะตัวเมียมันเลี้ยงรวมกันได้ มันไม่กัดกันนะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก็ที่ผมใส่นี่ก็จะประมาณเกือบ20ตัว นะครับ มันประมาณ30ตัว20ตัวเนี่ยกำลังสวยนะครับสำหรับผมนะครับ นี่ก็ใส่แบบนี้ ตัวเมียนะครับ นี่ ประมาณนี้ นี่มาแล้วนี่นะครับ นี่ประมาณนี้เนาะนี่นะครับ แบบนี้เลย ก็สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ ใบหูกวางนะขาดไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่า เราต้องการที่จะให้ น้ำเนี่ย มันเสียช้านะครับ แล้วก็มีมันฆ่าเชื้อโรคด้วยนะครับ ก็ต้องมีไว้ติดไว้นะครับใบหูกวางหรือว่าสีเสียดก็ได้นะครับ นี่แล้วก็เกลือเม็ดนะครับ เวลาที่เราใส่น้ำครั้งแรกเนี่ยกระมังแบบนี้นะครับ ก็จะใส่ประมาณสักครึ่งกำมือนะครับ เกลือเม็ดนะครับ เพื่อที่ให้มันฆ่าเชื้อโรคนะครับ ปลาก็จะได้แข็งแรงนะครับ นี่ เราอาจจะใส่พืชน้ำหรือไม่ใส่ก็ได้นะครับเหมือนที่ผมบอกนะครับ ไม่ซีเรียสนะ แต่ว่าควรจะมีใบหูกวางนะครับ นี่ให้เขาหลบให้เขามีที่หลบที่อะไร นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนอาหารที่จะให้นะครับที่จะขุนนะครับ ปกติเนี่ยนะครับ ในการขุนปลานะครับ อาหารที่ดีที่สุดแล้วก็ ให้ปลาสมบูรณ์ไวที่สุดเนี่ยก็จะเป็นลายแดงสดนะครับลายแดงเป็นๆนะครับ ก็อาจจะมีบ้างในบางครั้งเนี่ยเราใช้ไข่ตุ๋นเนี่ยจะทำให้ปลาเนี่ย เขาเรียกอะไร มีรูปร่างที่อ้วนกำยำขึ้นนะครับ ก็จะทำให้ปลาเนี่ยดูแบบ อวบๆขึ้นนะครับ ไข่ตุ๋นนะครับ นะครับก็ของผมจะใช้ประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะมีบางครั้งนะครับที่ เพาะลายแดงนะครับ แล้วก็ตักลายแดงเนี่ยก็อาจจะมีหนอนแดงนะครับ เป็นลูกลิ้นนะครับ ติดมาบ้างอันนี้ก็ดีนะครับ ผมก็เอามาขุนด้วยเหมือนกันนะครับ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ ลูกน้ำก็ได้นะครับ แต่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ มันท้องอืดนะ ถ้าจะให้ดีก็คือลายแดงสดนะครับลายแดงเป็นๆนะครับ ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ไข่ตุ๋นเสริมนะครับ ก็ขุนไว้แบบนี้นะครับ หลังจากที่เราตักตัวเมียออกนะครับดักจากที่ได้ไข่แล้วเนี่ยนะครับ ก็มาขุนไว้ประมาณ10 วัน นะครับ ประมาณ 10 วันเนี่ย พอ 10 วันเสร็จปั๊บประมาณวันที่ 11 นะครับ ตัวเมียเนี่ยมันจะเริ่มอ้วนนะครับ ไข่มีสมบูรณ์แล้ว ผมก็นำตัวเมียเนี่ยเอาไปเทียบ ใส่ไว้ใน ถังแบบนี้นะครับ เนี่ยถังแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ปลาเนี่ย มันเกิดการนี่นะครับ ใส่ขวดแบบนี้เนาะ นี่ ใส่ขวดแบบนี้เลยนะครับ สมมุติว่าตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับ แต่นี้จริงๆเป็นตัวผู้นะ สมมุติว่านี้เป็นตัวเมียนะครับ ผมก็เอาตัวเมียนะใส่ไปในขวดแบบนี้ นะครับ ตอน 10 วันนะ เสร็จแล้วก็ใส่ไปในกลางถังแบบนี้นะครับ นี่ ก็ถือว่าเป็นการเทียบ ไปในตัวนะครับ พอครบ 3 วันนะครับ มันก็จะอยู่ประมาณวันที่ 13 14 นะครับ หรืออาจจะไปถึงวันที่ 15 ก็ได้นะครับ เราก็สามารถนำปลาเนี่ยไปเพาะได้เลย นะครับ ซึ่งวิธีการสังเกตปลานะครับ ว่ามันพร้อมหรือไม่พร้อมเนี่ย ก็ ง่ายๆเลยนะครับ เราก็ให้ดูที่ รูปร่างของตัวเมียนะครับ ว่า มันมีไข่ไหมนะครับ ลักษณะ ข้างตัวเนี่ยมันอูมไหมนะครับมันตัวมันหนาไหมแล้วก็ ที่ใต้ท้องเนี่ย มันมีเขาเรียกท่อไข่น้ำนะครับ ยื่นออกมานะครับ ถ้าเกิดว่าตัวเมียตัวไหนที่มันพร้อมๆที่จะ ไข่แก่นะครับ ที่พร้อมจะรัดเนี่ย ปกติแล้วท่อไข่น้ำเนี่ยมันจะยื่นออกมานะครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปเอาไว้ให้นะครับ ว่าตัวเมียที่พร้อมเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงนะครับ ก็คือจะต้องมีท่อไข่น้ำยื่นออกมานะครับ บางตัวเนี่ยอาจจะเห็นรอนที่ข้างๆตัวเนี่ยเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ บางตัวอาจจะมีลายๆของขวางตามของขวางนะครับ ที่บริเวณกลางตัวนะครับ ก็คือลักษณะไข่เนี่ยมันยื่นมันเป่งออกมานะครับ เกล็ดมันก็จะขยายทำให้เราเห็น ลายพาดกลางตัวนะครับ แต่ว่าในปลาแฟนซีเนี่ยบางทีมันจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าสีมันจะแบบ กลบเกลื่อนนะครับทำให้เราสังเกตยากนะครับ วิธีสังเกตก็คือให้สังเกตรูปร่างของปลาแล้วก็ ท่อไข่น้ำที่ใต้ท้องนะครับ ถ้าเกิดมันยื่นมาเมื่อไหร่แสดงว่าปลามันพร้อมนะครับ ผมก็จะใช้วิธีสังเกตแบบนี้เอานะครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปให้ดูนะครับ ว่า มันเป็นยังไงประมาณไหนนะครับ จะได้เอาไปดูกันนะครับ ว่าสำหรับมือใหม่จะได้เอาไปดูกันนะครับ ว่าวิธีสังเกต ปลาเนี่ยเป็นยังไง นะครับ แล้วก็บางคนอาจจะถามว่าเอ๊ะแล้ว เวลาที่เราเทียบปลาเนี่ยนะครับ เทียบปลาในถังแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดตัวผู้มันไม่ก่อหวอดเนี่ย มันจะรัดไหมอันนี้ ก็แล้วแต่นะครับ ปลาบางตัวเนี่ย อาจจะก่อวอร์ดนะครับ อาจจะก่อวอร์ด บางตัวอาจจะไม่ก่อวอร์ดแต่ว่าเวลาเอาลงไปรัดเขาก็จะก่อวอร์ด ในภาชนะที่รัดก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ไม่ตายตัวแล้วแต่ปลานะครับ แล้วแต่ปลาก็ประมาณนี้เนาะวิธีการขุนนะครับ วิธีการ พักก็ประมาณนี้นะครับจากที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้นะครับ ก็ จากที่ทดลองมานะครับ ก็ทำให้เราเนี่ยเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการติดในการรัดเนี่ย จากที่ผมเมื่อก่อนเนี้ยตอนทำใหม่ๆนะครับ ก็ประมาณ 4-5 เดือนที่แล้วเนี่ยนะครับ ก็มีปัญหาอยู่ว่า ปลาเนี่ยบางคอกเอ๊ะทำไมมันรัด บางคอกไม่รัดนะครับ บางทีก็อาจจะใช้เวลาหลายๆวันนะครับ อันนี้ก็ทำให้ อันนี้ทดลองมาอีกประมาณ 2-3 ครั้งแล้วนะครับ วิธีการแบบนี้เนี่ยก็คือทำให้ปลามันรัดค่อนข้างที่จะเกือบ 100% นะครับ เพราะว่าปลามันสมบูรณ์นะครับ ปลาสมบูรณ์ก็คือตัวผู้ตัวเมียสมบูรณ์เนี่ยยังไงก็รัดกันอยู่แล้ว นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็เดี๋ยวในคลิปหน้านะครับ ก็จะมี แชร์วิธีการ ทำอาหารเสริมสำหรับ ขุนปลานะครับ ปลาตัวเมียก็เป็นอะไรไม่ได้นอกจากไข่ตุ๋นนะครับ ปกติเราให้ไรแดงเนาะไรแดงแล้วก็หนอนแดงนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า ก็จะเสริมขึ้นมาเป็นเรื่องของการทำไข่ตุ๋นง่ายๆง่ายๆมากๆนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ยังไงก็รอติดตามแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.